ค่ะสวัสดีนะคะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูติ๋งนะคะก็จะพาเด็กๆออกกำลังกายนะคะ ฝึกทักษะการโยนลูกบอลนะคะ ลงตะกร้านะคะ อุปกรณ์ก็คือ 1 ลูกบอลนะคะ ที่ขนาดพอเหมาะกับมือนักเรียน 2 ตะกร้านะคะ ตะกร้านะคะ ตะกร้าเสื้อผ้าหรือตะกร้าอะไรก็ได้นะคะ ที่ลูกบอลเนี่ยสามารถที่จะโยนมาแล้วก็ลงไปได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีนะคะผู้ช่วยหนึ่งคนก็คือคนถือตะกร้านะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะวิธีการฝึกลูกบอลเนี่ยจะทำยังไงนะคะ ทีนี้การฝึกลูกบอลนะคะ จะเป็นการฝึกเพื่อให้กล้ามเนื้อมือนะคะ กล้ามเนื้อมือมัดใหญ่นะคะ แล้วก็ประสาทสัมผัสระหว่างตามือแล้วก็นะคะ ว่าเด็กๆจะมีความ ประสาทสัมผัสนะคะเป็นยังไงแล้วก็กล้ามเนื้อมือจะแข็งแรงแค่ไหนนะคะ นี่เรามาฝึกปฏิบัติดูนะคะ